คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ารถที่เหลือเพียงครึ่งเดียวสามารถวิ่งได้เหมือนรถปกติทั่วไปเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับ รถคันนี้นะครับเกิดจากความตั้งใจของนักประดิษฐ์ครับเขาต้องการดัดแปลงให้รถทั่วไปเนี่ยกลายเป็นรถที่เตี้ยที่สุดในโลก หน้าตาของมันก็เลยดูเหมือนว่าจมอยู่ในถนนครึ่งหนึ่ง หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าคนขับล่ะจะไปอยู่ที่ไหน เอาเป็นว่าผมไม่เฉลยแล้วกัน ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับว่าภาพที่เราเห็นอยู่นี้คือรถยนต์ที่ติดบั๊กหรือว่าขัดข้องทางโปรแกรมหรือเปล่าทำไมดูเหมือนว่ามันกำลังจมหายไปในถนนครึ่งหนึ่ง เพราะว่านี่คือรถยนต์จริงๆนะครับแต่ว่าถูกดัดแปลงให้เหลือเพียงแค่โครงสร้างครึ่งบนเท่านั้น แต่ก็ยังสามารถใช้ขับขี่บนท้องถนนได้ตามปกติ และก็ได้ชื่อว่าเป็นรถยนต์ที่เตี้ยที่สุดในโลกณตอนนี้ด้วยครับ โดยผลงานดัดแปลงรถยนต์ที่เตี้ยที่สุดในโลกนี้นะครับเป็นไอเดียสนุกๆจากทีมช่างชาวอิตาลีที่ใช้ชื่อบนแพลตฟอร์ม YouTube ว่า Carmageddon โดยพวกเขานะครับได้ใช้โครงสร้างรถยนต์รุ่น Fiat Panda เฉพาะส่วนบนตั้งแต่หลังคากระจกข้าง เสมอกับฝากระโปรงด้านหน้า และฝาท้ายมาต่อยอดทำเป็นรถยนต์คันใหม่ โดยระบบการขับขี่ด้านในนะครับพวกเขาต้องดัดแปลงและแต่งเติมขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เริ่มจากการใช้โครงสร้างรถภายในนะครับคล้ายกับรถโกคาร์ทหรือว่ารถแข่งขนาดเล็กที่ไม่มีหลังคา ไม่มีประตูมาทำเป็นโครงสร้างหลักภายใน ส่วนตรงกลางรถยนต์นะครับส่วนที่เป็นที่นั่งของคนขับ ก็ใช้ไม้กระดานแบนๆนะครับมาปูรองเชื่อมกับส่วนล้อและส่วนเครื่องยนต์ พร้อมกับติดตั้งล้อแบบที่ใช้กับรถเข็นในห้างสรรพสินค้าทั่วไป เพื่อยกให้ตัวโครงสร้างรถนั้นสูงขึ้นเล็กน้อย พอที่จะให้โครงรถไม่ลากไปกับพื้น และทำให้เวลาขับจริงก็ดูเหมือนว่าลอยไปตามพื้นถนนครับ ส่วนระบบควบคุมทั้งหมดนะครับจะใช้การบังคับผ่านพวงมาลัยควบคุม ที่ใช้การเอียงซ้ายขวาสำหรับควบคุมทิศทางของล้อ คล้ายๆกับเกมแข่งรถ และด้วยความที่โครงสร้างรถนั้นเตี้ยเลียดไปกับพื้นแบบนี้นะครับ เวลาจะขับจริงๆ คนขับจะต้องคลานเข้าไป นั่งขัดสมาธิก้มตัวต่ำหรือว่านอนคุดคู้อยู่ข้างในรถเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวรถโซนกระจกหน้าจะโดนตัวคันบังคับและล้อบังอยู่ทำให้มองไม่เห็นข้างนอก ทีมงานจึงแก้ปัญหาด้วยการติดกล้อง GoPro นะครับไว้บนหลังคารถ และให้คนขับรถนั้นมองถนนและเส้นทางโดยรอบ ผ่านการแสดงผลบนหน้าจอโทรศัพท์มือถืออีกที ซึ่งจากการที่ทีมงานทดลองขับรถคันนี้จริงๆนะครับบนถนนลูกรังและถนนซีเมนต์ก็พบว่าตัวรถยนต์นะครับก็อาจจะไม่ได้เร็วแรงเหมือนกับรถทั่วๆไป แต่ก็สามารถบังคับทิศทางและขับเคลื่อนไปได้ครับ และด้วยความแปลกแหวกแนวของการดัดแปลงรถคันนี้นะครับก็ทำให้มันกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วทั้งโลกออนไลน์ เรียกคอมเมนต์ขำๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวังว่าจะไม่ขับไปเจอน้ำท่วมนะ หรืออยากรู้จังเลยว่าถ้าเจอกับลูกระนาดแล้วจะเป็นอย่างไร ก็น่าคิดตามเหมือนกันนะครับว่าถ้ารถคันนี้มาขับบนท้องถนนจริงๆ แล้วเจอกับทางขรุขระที่เป็นหลุมเป็นบ่อสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ